มาที่เรื่องนี้กันหน่อยเรื่องนี้คนพูดกันเยอะด้วยความกังวลนะที่เราเกริ่นกันไปช่วงแรก
ครับ
เรื่องที่อำเภอปาย
อืม
นะครับ ว่าคือเริ่มต้นเนี่ย ประเด็นมันถูกเปิดมาโดยไอ้กรณีมีวัยรุ่นชาวอิสราเอลหรือชาวยิวเนี่ย 3-4 คนไปบุกโรงพยาบาลที่ปายแล้วก็ไปด่าทอเจ้าหน้าที่ไปทุบห้อง
ครับ
ICU ไปสูบบุหรี่สูบกัญชาในโรงพยาบาลซึ่งมันทำไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยนะ
มึงช่วยมาทำที่มงกุฎวัฒนะได้ไหม
<laughs> นะถูกที่ถูกทางเลย
<laughs> เออ
นะโดนพี่หมอซัดเข้าให้นะครับ
ครับ มารับเหรียญทองด่วน
ทีเนี้ย เจ้าหน้าที่เขาก็ไปตอนแรกเขาไปแจ้งอำเภอก่อนปรากฏว่า
ครับ
คำตอบของทางอำเภอนะอันนี้จากปากคำของคนที่ร้องเรียนบอกว่าอย่าไปนั่นเลยเดี๋ยวมันสูญเสียการท่องเที่ยวกระทบต่อการท่องเที่ยวก็เลย
ฮะ
คนก็เลยก็แบบคนก็บอกเฮ้ยมันพูดอย่างนี้ได้ยังไงแล้วข้อมูลแบบนี้ก็เลยถูกปูดออกมาว่าตอนเนี้ย พวกนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลที่อยู่ในอำเภอปายเนี่ยเขาอยู่เยอะมากพอเยอะมากปุ๊บเนี่ย มันก็เลยแบบเบ่งกล้าม
ครับ
กลางใหญ่โตมีกิจกรรมเฉพาะอะไรของตัวเองต่างๆนี่ล่าสุดก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยนะครับเพราะว่ามันมีเห็นตัวแล้วตกใจนะ
เยอะมากจริงๆพี่
สื่ออิสราเอลในรายงานบอกว่ามีชาวยิวอิสราเอลนะครับที่หยุดพักจากการสู้รบสงครามในเขตกาซาปาเลสไตน์เนี่ยนะครับรวมถึงอีกด้านหนึ่งกับเลบานอนเนี่ย มาอยู่ที่ อำเภอปายเนี่ยแม่ฮ่องสอนเนี่ย30,000 กว่าคน คือย้ายมาตั้งถิ่นฐานในอำเภอปาย 30,000 กว่าคนโดยมีสมาคมยิว ชาบัตนะครับที่แผ่อิทธิพลทั่วโลกให้การสนับสนุนแล้วก็มีโครงสร้างพื้นฐานต่างๆรองรับเช่น โบสถ์เป็นโบสถ์ยิว
ครับ
นะครับเขาก็จะมีพิธีกรรมทางศาสนาอะไรกันแล้วก็อันนี้ห้ามคนไทยเข้าอนุญาตเฉพาะชาวยิวเข้าไปประกอบพิธีสวดทางศาสนาแล้วก็มีธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยคือพอคนเยอะเนี่ย
เต็มตลาดพี่
ก็จะมีธุรกิจมารองรับพวกเดียวกันเอง
ครับ
นะเพราะถ้าแบบนี้คนในพื้นที่คนปายคนไทยก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร
อืม
แต่ว่านอกจากไม่ได้ประโยชน์หรือได้ประโยชน์น้อยผลกระทบอะไรต่างๆเนี่ยมันเยอะแยะเราก็ได้รับความเดือดร้อน
ครับ
นะ
บางอย่างเป็นอาชีพสงวนสำหรับคนไทยเช่นตัดผมอย่างเงี้ยก็มีร้านตัดผมร้านอาหารมีครบทุกอย่าง
นะ ครับเนี่ยมีชาวข้อมูลนะครับบอกว่ามีชาวยิวอิสราเอลลงทะเบียนอยู่ในอำเภอปาย 31,735 คนซึ่งตรงนี้เนี่ยโอเค อิสราเอลเนี่ยชาวอิสราเอลเนี่ยอยู่ในหนึ่งในกลุ่มประเทศที่ฟรีวีซ่ากับเราคือมาเมืองไทยมาอยู่ได้สบายๆ30
ครับ
วันแล้วค่อยไปต่อใหม่
อืม
นะแค่มีเงินกี่หมื่นตามระเบียบเขาเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับคือนโยบายฟรีวีซ่าวันนี้มีคำถามมากมายว่ามันฟรีแล้วมันอ้าซ่าขนาดนี้หรือเปล่า
อืม
มันไม่ได้คัดกรองนักท่องเที่ยวอ่ะ
ก็มันเหมือนกรณีจีนเทานั่นแหละพอไปถามนายกก็บอกว่าก็ไม่ได้เทาทุกคนนะคะมันก็ต้องแยกกันนะคะก็มีระบบแยกหรือยังล่ะจนบัดเนี้ย
นะนี่ตามรายงานข่าวบอกว่าเนี่ยบางคนเนี่ยนะครับ เขาก็เข้ามาทำธุรกิจอะไรต่างๆแย่งอาชีพคนไทยในพื้นที่ในอำเภอปายเนี่ยมีคนไทยแค่ 21,000 กว่าคนเองนะ
อืม
น้อยกว่าคนอิสราเอลที่มาอยู่ประจำด้วย
ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่ากังวลหลายคนก็ พยายามยกตัวอย่างคนที่เคยอยู่นิวยอร์กก็บอกเฮ้ยที่นิวยอร์กก็มีปัญหาแบบนี้
อืม
นะตอนแรกๆก็มาน้อยตอนหลังมาเยอะเยอะเยอะปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันสามารถที่จะส่งคนสมัคร และทำเรื่องทะเบียนราษฎร์ของที่นิวยอร์กเนี่ย
อืม
ส่งคนสมัครท้องถิ่นอะไรต่างๆเนี่ยได้ตัวเอง
ก็เป็นนอมินีก็ได้ไง
เป็นนายกอบตเป็นบ้านเราเนี่ย
กำนันผู้ใหญ่บ้านอบตอบจ
อันนี้เนี่ยนะฝ่ายความมั่นคงต้องลงไปดูแล้วนะเรื่องแบบนี้นะไม่ใช่เล่นๆนะครับ
ใช่ฮะไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วครับอืมนะรังสิมันต์โรมจะลงไปดูหน่อยไหม <laughs>
<laughs>